สวัสดีครับ วันนี้โค้กอยู่ภายใน จี เอ็ม เอ็ม Live House at Central World นะครับ ซึ่งเป็นงานเปิดตัว All New Toyota Corolla Altis รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างตามผมมาครับสำหรับ Toyota Corolla Altis เริ่มทำตลาดในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับ แต่ยังเป็นรุ่นนำเข้าทั้งคัน โดยรุ่นที่เริ่มผลิตในประเทศไทยเนี่ยคือเจเนอเรชันที่ สอง ทำตลาดในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งมีตัวถังให้เลือกหลายแบบทั้งคูเป้ แวน สเตชันวากอนนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Corolla เนี่ยเป็นรถยนต์รุ่นที่ผูกพันกับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดินทางมาสู่เจเนอเรชันที่ สิบสอง แล้วนะ มีไฮไลท์ต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวถังใหม่ ที เอ็น จี เอ รุ่นเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งจุดแปด ลิตร ไฮบริด รวมไปถึงระบบความปลอดภัยใหม่ Toyota Safety Sense ทำตลาดด้วยกัน หก รุ่นย่อยดังนี้ เริ่มต้นกันที่รุ่น หนึ่งจุดหก เจ นะครับ หรือ Limo แล้วเนี่ย ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นต่อมา หนึ่งจุดหก จี แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสงสัยว่าเป็นรุ่นอะไร รุ่นนี้เป็นการทำตลาดครั้งแรกของแบรนด์ Toyota เลย เขาพยายาม rebrand เป็น Gazoo Racing แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตัว S Sport เท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีรุ่น จี อาร์ Racing มาแล้วนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ก็จะเพิ่มเติมความสปอร์ตมากขึ้น และไฮไลท์พิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มีการเพิ่มเติมขุมพลัง หนึ่งจุดแปด ไฮบริด มี สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ เริ่มที่ เอช วี Entry นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นต่อมานะครับ หนึ่งจุดแปด เอช วี Mid นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุดเลย หนึ่งจุดแปด เอช วี High นะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะมาพร้อมระบบต่างๆมากมายเลย อย่างที่บอกไปว่ามี Toyota Safety Sense นะครับ มี Blind Spot มาให้ มีระบบต่างๆแบบจัดเต็มเลย ถือว่าเป็น Full Option ของเขาเลย เรามาดูในส่วนของดีไซน์ใหม่กันนะครับ ข้างๆผมนี่ก็คือตัวท็อปสุดนะ ตัว หนึ่งจุดแปด เอช วี High นะครับ ก็เป็นตัวราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีออปชันต่างๆมามากมายเลยนะ ทางด้านรูปลักษณ์เนี่ย เรามาเริ่มกันก่อนที่งานดีไซน์นะครับ ด้วยความที่เป็นตัวถังแบบ ที เอ็น จี เอ สังเกตเห็นนะ รถยนต์จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ความยาวเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบ มิลลิเมตร ข้างเนี่ยก็เพิ่มขึ้น ห้า มิลลิเมตร แต่ความเตี้ยเนี่ยกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว เรื่องของความสปอร์ตความต่างๆเนี่ยการขับขี่จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงเนี่ยมันทำให้รถยนต์เนี่ยขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้น เรามาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยรุ่นท็อปเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะ แล้วก็มีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยชิ้นเรืองแสงแบบสีฟ้าๆนะ บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริด daylight มีมา สอง เส้น ถ้ามองโดยรวมเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็หน้าตาดุดันเลยทีเดียว กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์เดียวกันกับรุ่นพี่อย่าง Camry เลยนะ รุ่นนี้ก็มีขนาดที่เล็กลงมาตามไซส์ที่เล็กลง ชิ้นข้างมีการตกแต่งด้วยกรอบของโครเมียมนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ซึ่งถือว่าคันนี้จัดเต็มสุดแล้ว ในส่วนของโลโก้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยเป็นตราโตโยต้าแล้วก็มีการเรืองแสงสีฟ้านะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีการติดตั้งระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย มีเรดาร์ติดตั้งมาให้ ถัดมานะครับล้อ ลวดลายใหม่ ดีไซน์ใหม่ เป็นแบบ Two-Tone Diamond Cut ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว รัดด้วยยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ สเปคยางนี่ค่อนข้างสปอร์ตเลยทีเดียว คล้ายๆตัว S Sport ตัวเก่านะ แต่รุ่นนี้มีการยกก้านอะไรต่างๆดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น Badge Hybrid นะครับ แล้วก็การตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะ มีการตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมรอบคันเลย ในส่วนของมือจับประตูนี่ก็เป็นโครเมียมด้วยนะนะครับ หน้าต่างนะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมรอบคันเลย ถือว่าสุดนะครับของ C segment แล้ว ในส่วนของท้ายเนี่ยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ชุดโคมไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะมี light guide มาให้จะมีการเรืองแสงขึ้นมาซึ่งสวยงามแล้วก็ดูถึงความหรูหรานะครับมีการเล่นมิติต่างๆด้วยนะไม่ใช่ที่เป็นโคมแบบเรียบๆนะครับมีการเล่นมิติแล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมรอบคัน ตั้งแต่ไฟท้ายจรดอีกด้านเลยนะครับแล้วก็แบชคือไฮบริด นะฮะถือว่าสปอร์ตและก็สวยงามกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ โดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นจากความเป็น ที เอ็น จี เอ นะในส่วนภายในเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเฮ้ยขับสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดการโยนตัว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่าดีไซน์เป็นอย่างไรครับ ทางด้านดีไซน์ภายในนี่มีการปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับก้าวแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยรู้สึกถึงความบึกบึนนะครับมีเหลี่ยมสันต่างๆ มากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้แดชบอร์ดและดีไซน์เนี่ยเน้นความเป็นเหลี่ยมสัน แล้วก็มีการตกแต่งด้วยชิ้นพลาสติกที่ทำสีเป็นแบบโครเมียมนะครับวัสดุเป็นแบบกึ่งนุ่มทั้งหมดเลย ถือว่าดูหรูหราครับแล้วก็รุ่นนี้มีการติดตั้งจอทัชสกรีนกลางขนาด แปด นิ้วมาให้แล้วเป็นจอลอยนะครับซึ่งสามารถทัชสกรีนได้แล้วก็สามารถควบคุมระบบต่างๆเนี่ยผ่านปุ่มกดได้ทั้ง Home ทั้งเมนูนะครับ Navi ก็มีมาให้ระบบปรับอากาศต่างๆนะครับเป็นแบบ auto นะครับอิสระแยกฝั่งซ้ายขวา ซึ่งรุ่นนี้เป็นแอร์แบบ nanoe มาให้แล้วนะครับมีการปล่อยประจุลบประจุบวก ทางด้านพวงมาลัยนะครับดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันเป็นแบบ สาม ก้านทรงสปอร์ตนะด้านซ้ายเนี่ยควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆนะมีปุ่มโอเคมีปุ่ม Back สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย มาตรวัดดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเพิ่มเติมความสปอร์ตกับรุ่นก่อนหน้านี้ รวมไปถึงระบบต่างๆ อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้รุ่นท็อปสุดนะครับมีระบบ Toyota Safety Sense มาให้ ที่มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep นะระบบ Blind Spot ต่างๆ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และก็ระบบหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัตินะครับซึ่งระบบต่างๆเนี่ยช่วยเหลือการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับรุ่นนี้จะมีระบบ Wireless Charge มาให้แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็น C segment รุ่นแรกเลยที่มีถาดชาร์จมาให้ ดีไซน์เกียร์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับรุ่นพี่อย่าง ซี เอช อาร์ เนี่ยแทบจะยกมาหมดเลยนะครับปุ่มกดต่างๆ ด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับมีโหมดการขับขี่แบบ อี วี ด้วยโหมด traction control นะครับ drive mode ก็สามารถปรับได้เลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับปรับเปลี่ยนเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมระบบเบรกโฮมาให้ด้วยนะการดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างรับสรีระกับผู้ขับขี่เลยนะครับโดยเฉพาะเบาะนั่งเนี่ยที่เป็นเบาะนั่งหนังแท้นะครับสามารถปรับองศาต่างๆ ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบดันหลังด้วย ดูสปอร์ตมากขึ้นจริงๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับสำหรับสเปคเครื่องยนต์รุ่นไฮบริดเนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับกำลังแรงม้ารวมมอเตอร์แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับเกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที นะครับก็ใช้งานได้อย่าง smooth ลื่นไหลแหละแต่การขับขี่ feel การขับขี่อัตราบริโภคน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยอดใจรอนิดเดียว เดี๋ยวทาง Auto Station จะ test มาให้ทราบกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเบาะหลังกันว่านั่งสบายขนาดไหนครับผม ทางด้านเบาะหลังนะครับหลังจากนั่งเข้ามารู้สึกว่ารถยนต์มีความกระชับกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับอาจจะด้วยดีไซน์ต่างๆรวมถึงเบาะนั่งที่ดีไซน์ทรงสปอร์ตเนี่ยมันทำให้ดูแบบเฮ้ยอาจจะแคบไปหรือเปล่าแต่ในส่วนของ legroom เนี่ยเบาะหน้าถอยมาเยอะพอสมควรเลยนะเหลือก็หนึ่งฝ่ามือกว่าๆ headroom ก็หนึ่งฝ่ามือกว่าๆเช่นเดียวกันนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนซึ่งการนั่งโดยสารเนี่ยก็ตามสรีระร่างกายของชาวเอเชียทั่วไปนะครับถ้าเกิดสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยอาจจะคับแคบไปนิดสักเล็กน้อยมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วด้วยเพิ่มเติมความสะดวกสบายแล้วก็มีที่เท้าแขนมาให้พร้อมช่องวางแก้วสองจุดสิ่งที่ผมชอบเลยคือเบาะรองนั่งของเขาเขาดีไซน์มาค่อนข้างยาวเลยนะครับทำให้แบบรับต้นขาเวลานั่งทางไกลเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาเลยก็คือห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับที่เขาดีไซน์มากว้างเป็นพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากว้างขนาดไหนครับห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยแม้ดีไซน์เขาจะเน้นความสปอร์ตตัวถังเตี้ยนะครับแต่ความจุเนี่ยถือว่าสามารถรองรับกระเป๋าเดินทางใบขนาดยี่สิบนิ้วเนี่ยสามใบได้สบายๆรวมถึงถุงก๊อฟขนาดใหญ่เนี่ยสามถุงได้ด้วยนะครับเนี่ยผมลองเอื้อมดู ไม่ถึงเลยนะครับก็ถือเป็นงานดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขนย้ายสัมภาระและก็การขับขี่ครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าตัว จี อาร์ Sport หรือ Gazoo Racing ซึ่งถือว่าเป็นการทำตลาดในชื่อนี้นะครับนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ Super ซี วี ที นะครับ ซึ่งสามารถทดอัตราเกียร์ได้ เจ็ด speed ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยนะครับดีไซน์ใกล้เคียงกันกับตัวอื่นนะครับแต่ยังเป็นตัวโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนแต่มีไฟ daylight มาให้แล้ว การดีไซน์ที่โดดเด่นเลยก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับมีการเพิ่มเติมชิ้นเป็นพลาสติกสีโครเมียมแล้วก็เป็น Piano Black มาให้นะครับแล้วก็มีคิ้วตรงนี้เพิ่มมาให้นะครับซึ่งถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยทำให้รถยนต์เนี่ยดูดุดันบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเทียบกันกับตัว Hybrid High เนี่ยออปชันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าราคาเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลวดลายของล้อนะครับลวดลาย two-tone diamond cut นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด ในส่วนภายในนะครับมีการดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น trim อะไรต่างๆครับแดชบอร์ดเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดไฟนะตรงนี้จะเป็นแบบเส้นแดงๆมาให้ด้วยนะครับเป็นแบบ ambient light มาซึ่งจออะไรต่างๆเนี่ยเป็นจอ touch screen แปด นิ้วเหมือนกันหมดนะครับรุ่นนี้มาตรวัดจะเป็นแบบทรงคล้ายๆแบบรถแข่งนะเป็นแบบอนาล็อกหมดเลยพวงมาลัยออปชันก็ยังไม่แบบถึงขั้นจัดเต็มนะครับเป็นแค่ multifunction เล็กๆสามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับระบบ Cruise Control คันนี้ก็ไม่มีมาเป็นตัวกลางที่เอามาแต่งให้มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทางด้านเกียร์นะครับเป็นเกียร์ดีไซน์เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่การตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแบบกลางๆนะมีโหมดการขับขี่มาให้โหมดสปอร์ตมี traction control มาแล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วแล้วก็มีเบรกโฮมาให้ทางด้านเบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะดีไซน์เดียวกันเลยนะครับแต่ปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยยังเป็นมืออยู่ในส่วนของเบาะโดยสารตอนหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีไซน์เดียวกันหมดเลยมีแอร์ตอนหลังมาให้อันนี้คือถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาก็อย่างที่บอกไปว่ารุ่นเนี่ยเหมาะกับสายซิ่งที่แบบว่าเฮ้ยต้องการความแตกต่างนะครับแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับไปดูด้านหลัง ในส่วนด้านท้ายเนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมทั้ง ducktail เป็นแบบสี piano black นะครับแบช จี อาร์ Sport เนี่ยเปิดใหม่เลยนะครับถือว่าสวยงาม แล้วก็ชิ้นกันชนล่างนะครับมีการตกแต่งด้วยชิ้น piano black พร้อมไฟทับทิมล่าง คันเนี่ยเหมาะกับสายซิ่งที่แบบเฮ้ยอยากแตกต่างจากรถยนต์ Altis รุ่นปกติ โดยรวมประมาณนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับแล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยมีการตอบโจทย์ทั้งไฮบริดโหมดสปอร์ตอะไรต่างๆเนี่ยไปลองขับไปลองชมกันดูนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศเพราะว่าวันที่ สิบสาม กันยายนเนี่ยเขาลงโชว์รูมกันแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่พาไปชม All New Toyota Corolla Altis นะครับ Generation ที่ สิบสอง แล้วถือว่าเป็น C segment อีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะมาทั้งระบบต่างๆ มากมายนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับรุ่นท็อปนะครับราคาไม่ถึงหนึ่งล้านหนึ่งด้วยนะใครที่กำลังสนใจเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปลองขับไปลองชมกันที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ